AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
กล่าวสวัสดีผู้ร่วมงานสัมมนาขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับก็อยากให้เป็นบรรยากาศง่ายๆแล้วก็ ผมเวลามีเวลาพูดไม่เยอะนะครับตอนแรกนึกว่าให้พูดเจ็ดนาที ผมก็เลยเตรียมตัวมาเจ็ดวัน นะเผื่อพูดใช้เวลาเจ็ดนาทีหวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ออกตัวนิดนึง อยู่วงการสัตว์น้ำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองฮะจริงๆสามสิบเอ็ดเนี่ยอยู่บริษัทวิตามินก็ขายเข้าโรงงาน แล้วก็อาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาผม วันนี้ก็นั่งในห้องนี้ด้วย ผมขอขอบคุณอาจารย์ดรองอาจนะครับครับที่ถ่ายทอดวิทยาวิชาสัตว์น้ำอาจารย์จบประมงนะครับที่มหาลัยเกษตรแล้วก็เป็นอาจารย์ผมที่คณะสัตวแพทย์ครับครับก็ผมเริ่มนะครับ มุมมองการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์น้ำในภาคเอกชนนะครับก็ ผมเริ่มก่อน วันนี้ผมคงโฟกัสพูดถึง สัตว์น้ำในการเพาะเลี้ยงในภาคธุรกิจนะครับไม่ได้พูดถึงนะครับผมจำแนกอย่างนี้นะฮะ สัตว์น้ำเศรษฐกิจก็มีปลากุ้งปูหอยนะครับส่วนสัตว์น้ำสวยงามก็คือปลาน้ำจืดปลาทะเล marine mammal หรืออื่นๆผมวันนี้โฟกัสเรื่องเรื่องปลาเศรษฐกิจนะครับสัตว์เศรษฐกิจสัตว์น้ำเศรษฐกิจก็คือ กุ้งปูปลาหอยต่างๆนะครับ ครับ โรคที่เกิดในสัตว์น้ำเราจำแนกทบทวนนะครับสำหรับคนที่ทราบ คนที่อยู่ในวงการอื่นก็น่าจะเดาได้นะครับผมจำแนกอย่างนี้นะครับก็มีโรคที่เกิดจากแบคทีเรียนะครับ ไวรัสเชื้อราโปรโตซัวปรสิตนะครับจำแนกเหล่านี้นะครับก็เรารู้แล้วก็โรคแต่ละโรคก็มีความจำเพาะนะครับก่อเกิดความเสียหายหรือก่อเกิดอาการที่แตกต่างกันนะครับ ครับ ส่วนว่าคำถามอันนี้ก็คือ ทำไมนะครับทำไมเราต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ก็ว่าจริงๆแล้วผมใช้คำนี้ antibiotic กับ antimicrobial จริงๆไม่เหมือนกันนะครับยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อกับอันหนึ่งฆ่าสารสารสารที่เกิดจากเชื้อด้วยนะครับผมใช้คำนี้นะครับ รักษาและป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ผมโฟกัสตัวนี้ที่เชื้อจากแบคทีเรียจริงๆแล้วยาปฏิชีวนะบางตัวนะสามารถป้องกันหรือรักษาฆ่าเชื้อหรือหรือทำให้เชื้อไม่เติบโตเชื้อตัวอื่นได้โปรโตซัวบางตัวหรือเชื้อราบางตัวก็ยังใช้ยาปฏิชีวนะได้แต่เราโฟกัสที่ตรงนี้ว่าทำไมเชื้อในสัตว์น้ำที่เกิดเอาผมเอาตัวหลักๆเด่นๆนะครับผมก็มองนี้ตัวคือตัวแรกคือ Aeromonas species Streptococcus species Vibrio species Flavobacterium เป็นต้นนะครับก็กลุ่มนี้นะครับก็ถึงใช้ยาปฏิชีวนะ ก็อันนี้ทบทวนสำหรับคนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรแต่คนที่ไม่ทราบนะครับผมให้ดูไทม์ไลน์ของยาปฏิชีวนะตัวแรกที่เราเจอเนี่ยค้นพบก็คือเพนิซิลลินถ้าเราเด็กๆเรียนนะครับอเล็กซานเดอร์เฟลมิงนะค้นพบตัวนี้ป้องกัน ทหารที่รบ ป้องกันการตายรักษาการตายของทหารที่ติดเชื้อในสงครามโลกนะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมากมายเลยนะครับก็เพนิซิลลิน เคลมตัวหลักเคลมแกรมบวกนะครับปรากฏว่าปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าสองแปด ค้นพบนะครับ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เจอเพนิซิลลิน resistant แล้วครับก็เชื้อสตาฟิโลคอคคัส ตัวที่สองที่ค้นพบนะครับกลุ่มเตตราไซคลินนะครับเตตราไซคลินนับปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พอ หนึ่งเก้าห้าเก้า เก้า ปี สิบ ปีต่อมานะครับเจอ resistant ในเชื้อชิกเจล่าชิกเจล่าเป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมลบที่ทางเดินอาหารนะครับก็ ตัวนี้ เก้า ปี fast นะครับตัวต่อมาเมทิซิลินนะครับกลุ่มเดียวกับกลุ่มเพนิซิลิน หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในห้องนี้บางท่านพอปีนี้เกิดแล้วนะครับใครยังไม่เกิดยกมือนะครับก็ยังเด็กนะครับนะผมผมใกล้จะเกิดแล้วครับอาจารย์องอาจนะครับไปแล้วพูดไม่ต้องมองหน้าดรพุทธแกเกิดแล้วนะครับนะครับยังเหมือนกันแกเกิดหนึ่งเก้าหกหนึ่งผมจำได้นะครับ ก็ ปีหนึ่งเก้าหกสองนะครับ methicillin resistant เชื้อสแตฟิโลคอคคัสเหมือนกันเอาไม่อยู่นะครับพี่วินิจอย่าหัวเราะพี่ <laughs> ก็ต่อไปนะครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองค้นพบนะครับค้นพบแวนโคไมซินนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดสองจะเห็นว่ามียาปฏิชีวนะตัวใหม่ๆมาเรื่อยเลย หนึ่งเก้าเจ็ดสองค้นพบนะครับถัดมานะครับถัดมานะครับปีหนึ่งเก้าแปดแปดแวนโคไมซินสิบหกปีต่อมา resistant ตัวกลุ่ม Enterococcus โรคทางเดินอาหารนะครับ อะไรอีกนะครับหนึ่งเก้าแปดห้า imipenem นะครับหนึ่งเก้าแปดห้าพอหนึ่งเก้าเก้าแปด imipenem fast แล้ว Enterobacter นะครับแล้วก็ถัดมาสุดท้ายนะครับอันนี้เขายกตัวอย่างอย่างเดียวนะครับ Ceftaroline นะครับเป็นกลุ่มเซฟาโลสปอรินนะครับสองพันสิบ ใครจะคิดนะครับอีกหนึ่งปีต่อมาสองพันสิบเอ็ด ceftaroline resistant ต่อ Staphylococcus ผมเอ่ยในห้องนี้ครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ คุณพ่อผม เสียชีวิตนะครับ ก็ในห้อง ไอ ซี ยู ดื้อยาต่อ Staphylococcus ไม่มียาตัวไหนรักษานะครับ ก็เพราะการดื้อยานะครับ ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลใหญ่นะครับ โรงพยาบาลใหญ่ ทำไมฮะ ผมบอกพวกเรานอกเรื่องนะครับ แต่เรื่องนี้ หลังจากคนป่วยคนก่อนหน้านี้ออกไป สาม ชั่วโมง คุณพ่อผมโดนย้ายเข้าไปใน ไอ ซี ยู เหมือนกัน ความหมายคือมีเวลาทำความสะอาดในห้อง ไอ ซี ยู ประมาณ สาม ชั่วโมง เชื้อดื้อยาครับ มีโอกาสดื้อยาสูงมากครับครับ ก็มีคนกล่าวนะครับ ก็ อุบัติการณ์ของการดื้อยานะครับ Bacteria which are normal sensitive to antibiotic ปกติแล้วจะ sens ต่อ antibiotic นะครับ can evolve the resistance to extremely high concentration จะดื้อยาหรือจะมีทนต่อการใช้ยา antibiotic ที่โดสที่เพิ่มขึ้นภายใน สิบเอ็ด วัน กลไกของการดื้อยาเดี๋ยวคงมีอาจารย์บางคนบางท่านพูดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งคือ เขาก็ต้องการเอาชีวิตรอดตัวเชื้อ เขาก็ต้องปรับตัว จะสร้างเอนไซม์จะสร้างอะไรก็แล้วแต่ หรือนะครับ หรือแตกเพื่อให้ทนต่อการดื้อยานะครับ ก็นะครับ อันนี้เป็น ข้อมูลการดื้อยาอีโคไลในโรงฆ่าสัตว์ของอเมริกาปีสองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมขออนุญาตนำข้อมูลนี้มาจากรุ่นน้องสัตวแพทย์นะครับ ก็เป็นบริษัทยานะครับ amoxi บวก clavulanic ยัง sens นะครับ ผมสรุปว่าแอมพิซิลินดื้อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ตัวนี้คือยาในคนครับ amoxiclav ที่เราใช้ทานกันใช้ป้องกันรักษานะครับ แล้วกลุ่มที่เจนตาไมซินนะครับ เจนตาไมซิน ซึ่งเป็นกลุ่มอะมิโนไกลโคไซด์นะครับ ดื้อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ streptomycin นะครับ ดื้อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซัลฟาเมทอกซาโซน ซัลฟา นะครับ กลุ่มซัลฟาดื้อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เตตราไซคลินดื้อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ซัลฟาบวกไตรเมโทปริมดื้อ เก้าเปอร์เซ็นต์ บอกอะไรนะครับ ก็เขาสรุปอย่างนี้นะครับ antibiotic ที่รักษาที่อเมริกาครับต่ออีโคไลนะครับ sensitive แค่ แปดเปอร์เซ็นต์กลางๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ดื้อแล้ว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชื้ออีโคไลไปเชื้อซัลโมเนลลานะครับ เหมือนกันแนวโน้มเดียวกันนะครับ ก็แอมพิซิลิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สเตปโตไมซิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซัลฟานะครับเตตราไซคลินอยู่ที่ สามสิบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ซัลฟาไตรเมโทปริมดื้อ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ สิ่งหนึ่งก็ให้เห็นนะครับว่า sensitive สิบห้าเปอร์เซ็นต์ intermediate กลางๆ ห้าสิบสี่ แล้วดื้อยา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะทำไงดีนะครับ ก็นี่เชื้อที่เกี่ยวกับโรคท้องเสียในในหมูนะครับนะครับ ครับ อีโคไลในเมืองไทย ข้อมูลนี้นะครับ ข้อมูลนี้ สองพันสิบเก้า นะครับ ใหม่มาหน่อยนะครับ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ แอมพิซิลินดื้อ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครท้องเสียกินแอมปีสังเกตไหมครับ หรือเจ็บคอกินแอมปีดื้อหมดแล้วนะครับ ไม่ค่อยอยู่นะครับ คลอแรมเฟนิคอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไซโปรฟล็อกซาซิน นี่กลุ่มกลุ่มควิโนโลนนะครับ ดื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจนตาไมซิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เตตราไซคลินนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซัลฟาไตรเมโทพริมนะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่างกับอเมริกา อเมริกาดื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยเราดื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพที่เห็นชัดเจนนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ sensitive แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม จะมียาตัวไหนรักษาครับ ตัวต่อไปนะครับ เชื้อตัวต่อไปนะครับ ครับซัลโมเนลล่าอีโคไลนะครับ อันนี้ซัลโมเนลล่าเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับ แอมพิซิลินดื้ออยู่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คลอแรมเฟนิคอล ยี่สิบสาม ไซโปรฟล็อกซาซิน แปด เจนต้า สิบ เตตราไซคลิน หกสิบห้า ซัลฟาไตรเมโทพริม ยี่สิบหก ไม่มี sens เลยนะครับ ใช้ resistant หก ดื้อยา หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลางๆอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สไลด์นี้คุณหมอประการก็โชว์แล้ว ผมจะบอกงี้คำว่า One Health คือไม่มีอะไรไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ สิ่งที่ทำให้สุขภาพอันเป็นอันหนึ่งเดียวกันประกอบด้วยคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ มันรวมกันเป็น One Health สิ่งหนึ่งคือมนุษย์มีเชื้อก่อโรคกับสัตว์มากถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็น zoonosis คือสัตว์สู่คนหรือคนสู่สัตว์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่เกี่ยวข้องกัน เป็นโรคในคนโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้ให้สัตว์กินเกี่ยวเนื่องกับมนุษย์ทั้งสิ้นนะครับ ครับรูปนี้เขามีชื่อแต่ผมไม่ลงนะครับ ก็ความทุกข์ทรมานของคนติดเชื้อดื้อยา รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายนี่ลามจนต้องตัดขาครับ อันนี้ที่อเมริกานะครับ ก็มีคนคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าสิบ นะครับ ซึ่งอีก ยี่สิบ ยี่สิบหก ปีข้างหน้า คนจะเสียชีวิตเนื่องจากการติดเชื้อแล้วไม่มียารักษานะครับ ถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคนนะครับต่อปี โดยเกิดในเอเชียนะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนคน อยู่ที่แอฟริกา สี่ล้านหนึ่งแสนคน โดยประมาณครับ อเมริกา สามแสน ลาตินอเมริกา สามแสนเก้า ยุโรป สามแสนเก้า โอเชียเนีย สองแสนสองหมื่นสอง ครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เราอยู่ในพื้นที่ที่คิดว่าเสี่ยงต่อการดื้อยามากครับ ครับ อันนี้ผมเกริ่นแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ ดรสรวิทย์เข้าเรื่องแล้วนะครับ ผมจะเข้าเรื่องแล้วนะครับ ก็จากประสบการณ์ทำงานกับฟาร์ม ผมพูดในฐานะไม่ใช่นักวิชาการนะฮะตะกี้ถอดเสื้อนักวิชาการแล้ววันนี้พูดถึงคนที่อยู่ใน field จริงๆนะครับ โทษนะครับ เกษตรกรใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไร ใช้รักษาโรคกับใช้ป้องกันโรค ใช้รักษาโรค ใช้โดยอย่างไร ใช้โดยบอกต่อ เห็นตาโปนต้องใช้ตัวนี้ ติดเชื้อ strep นะครับไม่รู้หรอกครับว่าเป็น Initia หรือ Agalactiae ก็บอกตาโปนต้องใช้ตัวนี้ใช้อะไร สมมุตินะครับแต่เรื่องจริงอะม็อกซี่พี่หมอ ต้องซื้อจากบริษัทนี้เท่านั้นเพราะว่าดีแล้วบริษัทนี้มีทะเบียนไหมครับไม่มีแล้วมันดียังไงถูก เข้าใจที่ผมพูดไหมครับเพื่อนบอกว่าดีก็ดีแล้วมันใช้ไปใช้ดีดีเพราะมันถูกโอ้โหไม่ใช่ดีเพราะผลนะเราได้ผลนะ ใช้โดยคำโฆษณา เคยใช้แล้วได้ผลจำครับจำ พออากาศเริ่มร้อนนะครับทุกทุกใช้คำว่า หมอปุ่นกล้ายืนยันนะครับแต่คงคุยในห้องนี้นะครับห้ามไปบอกว่าหมอปุ่นบอกนะครับบอกว่างานนี้ไบโอเทคจัดนะครับสวทชจัดนะครับ พอเข้าฤดูนี้ลงเลยครับอะม็อกซี่ห้ากรัมต่ออาหารหนึ่งกิโลกินติดต่อกันเจ็ดวัน นะครับก็ ต่อมาครับป้องกันโรคยังไม่เป็นก็ใช้ป้องกันความเสียหายแล้วก็ถ้าใช้แล้วปลาไม่ตาย เหมือนกับกุ้งนะครับเข้าสู่นี้ป้องกัน อี เอส วี จะมาโอ้โหใช้ตัวนี้ก่อนหมอเอาอยู่ นะครับอยู่นะครับก็นะครับแต่สิ่งหนึ่งคือ เขาไม่มีทางเลือกอื่นให้ใช้ถ้าไม่ใช้จะใช้อะไรแทนคำถามคำถามตลอดนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาปฏิชีวนะ จำเป็นต้องใช้เพราะไม่มีตัวเลือกอื่นอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับสองจำเป็นต้องใช้เพราะความเสียหายรอไม่ได้และขาดการแนะนำที่ถูกต้องผมเรียนเลยนะครับ เจ้าหน้าที่กรมประมงยังอยู่ไหมครับ พี่กรมประมงนะครับขอโทษนะครับพูด กรมประมงต้องรอให้เกษตรกรไปหา คนที่ไปหาเกษตรกรคือคนขายอาหารขายยา เพราะฉะนั้นเขารออยู่ที่ฟาร์มพอรู้ว่าปลาป่วยหรือกุ้งป่วยบริษัทเข้าไปแล้วและหรือกรมประมงเวลาไปหา ผมอย่าใช้กรมประมงเดี๋ยวไม่ดีไม่สุภาพ เวลาไปหาราชการ ต้องอีกแบบหนึ่งคือต้องสุภาพเรียบร้อยโวยวายไม่ได้แต่ถ้าเข้าบริษัทด่าได้ทำไมมึงมาช้า ปลาตายตั้งนานแล้วอ่ะจริงไหมครับอันนี้นะ ขาดคำแนะนำที่ถูกต้องบางคนก็แนะนำเพราะความรักบางคนก็แนะนำเพราะความรู้บางคนเพราะแนะนำเพราะต้องแนะนำนะครับเชื้อดื้อยาทำให้ชายาเดิมใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปเปลี่ยนยาจำเป็นต้องใช้แม้ว่าจะทำให้ต้นทุนสูงเหมือนกับกุ้งก้ามกรามนะครับอาจารย์วินิตพูดผมพาดพิงนะครับอาจารย์วินิตแล้วก็มิ้วแมวนะ เลี้ยงผสม polyculture ได้จับถามจริงๆได้จับจับจริงเท่าไหร่ ลูกค้าเกษตรกรไม่รู้หรอกว่าจับกี่ตัวเปอร์เซ็นต์รอดกี่ตัวรู้ว่าได้จับกี่โล แล้วถ้าจับได้น้อยก็เติมไปปล่อยเพิ่มไป นะครับปล่อยเพิ่มผมเข้าใจอย่างนี้นะครับก็อ้าวครับอ่ะ แนวทางแก้ไข เข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่องอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีกรอยู่ Flash Talk นะครับคนละเจ็ดนาทีนะครับ สิ่งที่ทดแทนยาปฏิชีวนะ ขอนะครับ ผมพูดให้แทนแทนตัวแทนเกษตรกร ทดแทน ไม่ใช่ทดแทนในตำราหรือทดแทนในห้องทดลองทดแทนอันนี้ต้องเป็นรูปธรรมนะครับครับก็จำเป็นต้องสร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัยของเชื้อดื้อยากับเกษตรกร ไกลตัวเหลือเกิน ดื้อยาไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับ แบบคำว่ากูนะไม่เกี่ยวกับกูก็ ถ้าเป็นแล้วรักษากินยาเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะครับ นโยบายที่ทำให้ขายสัตว์น้ำปลอดยาปฏิชีวนะได้มากขึ้นความหมายผมคือมี value ไหมในกุ้งนะครับผมเรียนเลยครับด้วยความเคารพฟาร์มกุ้งวันนี้ใช้ยาปฏิชีวนะแต่มีการหยุดใช้ยาก่อนจับกุ้งหนึ่งเดือนนะครับหรือใช้ยาปฏิชีวนะที่ห้องเย็นไม่ตรวจ พี่วินิตอย่าตบมือครับวันนี้เต็มที่นะครับถือว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ ให้ความรู้นะครับให้ความรู้ระหว่างนโยบายควบคุมและป้องกัน ไม่ใช่ทำคนเดียวกรมประมงไม่มีกำลังจะทำหรอกต้องทุกภาคส่วนช่วยกันแล้ววันนี้นะครับ จากนี้ไป หกเจ็ด ท่านทุกข้อมูลนะครับผมว่ามีประโยชน์อย่างเช่นวัคซีนเรามีวัคซีนฉีดนี่ผมเล่านอกเรื่องนะครับแต่เล่าประสบการณ์ให้ฟัง เราเจอปัญหา strep ในปลานิล เจอในปลาหลายอย่าง วัคซีนที่นำเข้าเป็นบริษัทฝรั่งนำเข้าปรากฏว่าตัว strep ที่นำเข้าเชื้อไม่ตรงกับเชื้อเมืองไทย มันเป็น initia ในขณะที่เมืองไทยเป็น agalactiae คุ้มโลกไหมคุ้มโลกคุ้มอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วโดสหนึ่งแพงอยากได้เลี้ยงปลาไม่มีโรคซื้อลูกปลาที่ทำวัคซีนบวกอีกสามบาทสี่บาทห้าบาท แต่สิ่งที่ได้ก็คืออะไรถ้าไม่โทษนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดเรื่องวัคซีนนะจะมีด็อกเตอร์มาพูดผมฝากกันแล้วกันครับเป็นรูปธรรมแล้วก็ การที่บอกให้ความรู้นโยบายควบคุมป้องกันวันนี้คนไทยองค์ความรู้เราเยอะเยอะนะครับแต่เราต้องร่วมกันแล้วมองจุดหมายเดียวกันผมว่าได้ผลแล้วร่วมมือกับภาครัฐกรมประมงกรมประมงกำลังคนไม่พอ ผมยกตัวอย่างสมาคมปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำมีสมาชิก ห้าหกสิบ บริษัทบริษัทมึงมีมีพนักงานอยู่ห้าคนถึงสิบคน คนกำลังห้าสิบ ห้าร้อยคน บริษัทอาหารสัตว์มีอยู่ทั้งหมดที่ทำสัตว์น้ำนะครับสิบบริษัทถึงสิบสองบริษัทบริษัทหนึ่งมีพนักงานอยู่สิบถึงยี่สิบคนที่ในฟิลร่วมใจร่วมมือกันได้นะครับก็ น่าจะหมดแล้วครับ ก็สุดท้ายนี้ครับตรงเวลาไหมขอบคุณมากครับครับ